ชินสแกนโกงวันนี้จะขอตีแผ่พฤติกรรมของกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวประกาศขอรับบริจาคเครื่องสำอางเพื่อใช้แต่งหน้าศพตามเพจต่างๆ สุดท้ายพบว่าเครื่องสำอางแบรนด์เนมดีๆถูกคัดเกรดแยกขายต่อ ส่วนที่เหลือจะถูกแพ็คใส่กล่องแบบเหมาขาย วันนี้มีหญิงสาวที่เคยหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อในการสั่งซื้อเครื่องสำอางมือสองจะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไรเธอถึงเชื่อว่าเครื่องสำอางที่เธอสั่งมานั้น มีที่มาจากการเปิดรับบริจาคเครื่องสำอางแต่งหน้าศพไปพบกับเธอกันดีกว่าครับ หญิงสาวรายนี้คือผู้ที่เคยสั่งซื้อเครื่องสำอางมือสองจากแม่ค้าคนดังกล่าว เล่าว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากเครื่องสำอางที่ได้รับนั้นไม่มีคุณภาพ แถมมีกลิ่นเหม็นแปลกๆ ประกอบกับบางครั้งได้ของล่าช้า ก่อนจะนำเรื่องดังกล่าวไปโพสต์ถามคนในกลุ่มส่งต่อเครื่องสำอางแบรนด์เนม มือหนึ่งมือสอง จนทราบว่าแม่ค้าคนนี้มีที่อยู่เดียวกันกับคนที่เคยเปิดรับบริจาคเครื่องสำอางแต่งหน้าศพ ทั้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์ที่ตรงกัน
ของที่ได้มาก็คือมันใช้ไม่ได้เลยค่ะ มันเน่ามากแล้วแบบสติกมีกลิ่นเหม็นหืนเน่าแล้วก็รองพื้นแบบ เป็นแยกชั้นอย่างเงี้ยค่ะ คือมันใช้กับคนไม่ได้เลยแหละ เราไม่ได้ถามอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียด เราแค่ซื้อมาเป็นเขาจัดเป็นเซตแบบเนี้ย เราเห็นว่าเอ้ยมันถูกดีเราก็เลยซื้อคือเห็นแก่ของถูกนั่นแหละว่าง่ายๆเขาก็รวยจากเงินตรงเนี้ย ซึ่ง คนศรัทธาเพื่อที่จะทำบุญนะเนาะแล้วเราก็ไม่รู้อีกว่าเครื่องสำอางที่เอามาแต่งหน้าศพไปบ้างแล้วหรือยัง
ผู้เสียหายรายนี้บอกว่ามีหลายคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ แม้ขณะนี้ยังไม่มีใครเข้าแจ้งความเอาผิด แต่ก็อยากให้เป็นเรื่องเตือนภัยให้กับใครอีกหลายคน ให้ตรวจสอบที่มาที่ไปในการเลือกซื้อสินค้ามือสอง ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม บอกว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดชัดเจน ทั้งการเปิดรับบริจาคผิดวัตถุประสงค์ และการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งผู้เสียหายสามารถเดินทางไปแจ้งความได้ทันที
การเปิดรับบริจาคเนี่ยตามเมืองไทยเนี่ยนะครับเราจะมีกระทรวงมหาดไทยโดยทางนายอำเภอแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ตามพรบเรี่ยรายพรบควบคุมการเรี่ยรายเนี่ยคือกฎหมายที่บอกว่าถ้าคุณจะเปิดรับบริจาคไม่ว่าจะเป็นเงินหรือสิ่งของก็ตาม คุณต้องแจ้งนายอำเภอก่อน ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน200 บาทก็คือโทษมันเบา ทีนี้ในการเปิดรับบริจาคไปแล้วเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณจะเอาไปใช้วัตถุประสงค์เพื่อแต่งหน้าให้ศพคนตาย แต่พอคุณได้ของได้เงินมาคุณกลับเอาไปขายซะเอง แสดงว่าวัตถุประสงค์ไม่ตรงตามที่เปิดรับบริจาคไอ้เรื่องนี้ระวังนะครับ ระวังจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะครับ และยังเป็นความผิดเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ คุณแจ้งความได้เลยอ่ะคุณบอกได้เลยว่าเนี่ยฉ้อโกงประชาชน คุณบอกได้เลยเนี่ยนำเข้าข้อมูลเท็จ และเดี๋ยวตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเองเพราะครบองค์ประกอบภายนอกหมดแล้ว เหลือแค่องค์ประกอบภายในว่าคุณตั้งใจทุจริตตั้งแต่ต้นหรือไม่เดี๋ยวผีจะมาทวงคืนนะของผีไปขายเนี่ย
ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร ทีมงานชินสแกนโกง จะลงพื้นที่ตรวจสอบขยายข่าว และนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไป